แล้วติดหรู ของที่เราถวายก็ไม่ค่อยอยากรับไม่ฉันอะไรอย่างเงี้ย เข้าพบยากถ้าสมมติว่าเราตรวจสอบแล้วตรวจสอบศรัทธาของเราแล้วเรารู้สึกว่าคนที่เราศรัทธาไม่เหมือนเดิมเราก็ต้องถอนความศรัทธาของเราคืนมา ใช้ได้กับทุกคนเลย ถอนความศรัทธาของเราคืนมา ไม่ว่าจะเป็นพระหรือไม่ว่าจะเป็นฆราวาสเป็นครูบาอาจารย์เป็นใครก็ตามแต่ ถ้าเราศรัทธานับถือเขาแล้วเรารู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเดิมเขาเปลี่ยนไปเราก็ต้องถอนความศรัทธาที่เราเคยมอบให้กลับคืนมา อันนี้เขาเรียกว่าศรัทธาไปด้วยตรวจสอบไปด้วย ศรัทธาแล้วก็ต้องตรวจสอบไม่ใช่ศรัทธาแล้วโอ้ยทำอะไรถูกหมดเลย ทำอะไรก็ถูก อย่างเงี้ยไม่ได้ นะทุกคนก็ต้อง ไม่ต้องไหว้ใครค่ะไหว้ตัวเอง ไม่ต้องไปอยากไหว้คนอื่นไปอยากไหว้คนอื่นทำไม ไม่ต้องไปอยากไหว้คนอื่นทำไม ไม่ต้องไปอยากไหว้ใครทำไมต้องไปอยากไหว้ใครไม่ต้องไปอยากไหว้ใครทั้งนั้น ไหว้ตัวเอง มีคนบอกว่า คุณแพรรี่ทำให้พี่มีเงินใช้มากขึ้นเพราะได้แง่คิดจากคุณแพรรี่ทำไมคะแต่ก่อนทำไมถึงบอกว่าดิฉันทำให้พี่มีเงินใช้มากขึ้นคะ รู้จักเก็บเหรอคะหรือว่ายังไงหรือว่าเป็นเพราะอะไร อยากรู้เหตุผล อยากรู้เหตุผลว่าทำไม คุณพี่ถึงบอกว่าดิฉันทำให้คุณพี่มีเงินเก็บมากขึ้น ตัดรายจ่ายกับสิ่งที่ไม่ควรจ่ายได้ใช่ไหมคะหรือว่ายังไง <laughs> 2,300 ท่านสวัสดีค่ะ ตาสว่างไง มูน้อยลงหรือเปล่าหรือว่ายังไง <laughs> มูน้อยลงหรือเปล่า กดตะกร้านะคะกดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะกดตะกร้าได้เลย เพราะคุณแพรรี่บอกว่าให้ค้นหาความเก่งของตัวเองแล้วจะหาเงินใช่เอาต้นทุนไปหาตังค่ะ เอาต้นทุนไปหาตัง เอาต้นทุนไปหาตัง
เรียกได้ว่าปลูกผักแค่
เอาต้นทุนไปหาตัง ขึ้นฮอต205แล้วนะคะเอาต้นทุนไปหาตัง เอาต้นทุนไปหาตังค่ะ อยู่ตรงนี้มา1 ชั่วโมงแล้ว หนูกำลังสร้างห้องค่ะแต่หนูทำ3ห้องเรียงกันคนที่บ้าน บอกเหมือนโลงศพค่ะก็ฝึกก็ซ้อมตายตั้งจะเป็นไงล่ะก็เหมือนซ้อมตายก็ไม่ได้เป็นไรเนี่ย ก็คิดว่าซ้อมตายก่อน ถ้าโลงศพนอนแล้วสบายขนาดนี้ก็ให้มันเป็นเถอะ ถ้าโลงศพนอนแล้วมันสบายเหมือนกับบ้านขนาดนี้ก็ควรจะต้องตายแหละ นะถ้ามองว่าห้องมันเหมือนโลงศพได้อ่ะก็ต้องตื่นก่อน โลงก็คือโลงค่ะห้องก็คือห้อง ห้องมันจะไปเหมือนโลงยังไงอะโลงมันแคบนิดเดียว นะคะ ต้องตื่นก่อน คนบางทีก็เชื่ออะไรกันไปเรื่อยไปแฉะ กดตะกร้านะคะ77บ้านแล้วแม่ช่วยก่อน 2,200 คน 2,200 คนกดเลยกดทุเรียนทอดเลยไป 2,200 คน ไป2,200 คนเคยคิดได้ว่าตนเองสอนวิชาการเก่งลองเปิดสอนพิเศษดูสรุปเด็กๆมาเรียนกันเยอะเลยเห็นปะล่ะเรามีต้นทุนอย่าคิดว่าเราไม่มีต้นทุน ดิฉันไม่เชื่อคำว่าคนเราต้นทุนต่างกันใช่คนเราต้นทุนต่างกันแต่ทุกคนมีต้นทุน คุณอย่าไปคิดว่าต้นทุนเท่ากับเงินมันไม่ใช่นะคะต้นทุนของคนเราคือความสามารถ เราทุกคนมีความสามารถมีความโดดเด่นต้องมีธรรมชาติ วิสัยของธรรมชาติคือธรรมชาติจะให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งชดเชยสิ่งใดสิ่งหนึ่งเสมอ ถ้าเรามีข้อด้อยในบางอย่างเราจะต้องมีข้อเด่นในตัวเรา มันต้องมี คุณต้องหาให้เจออย่าไปคิดว่าโอ้คนเราฉันไม่มีต้นทุนอย่างเขาหรอกฉันคงทำไม่ได้หรอก ถ้าคิดแบบนั้นก็ไม่น่าเกิดมานะอันนี้พูดตรงๆถ้าคิดแบบดูถูกตัวเองขนาดนั้นนะ ต้นทุนมันไม่ได้แปลว่าเงินเงินเท่ากับต้นทุนแต่คนยุคนี้เขาไปมองว่าอ๋อเงินคือต้นทุนจะทำอะไรต้องมีเงินใช่ถูกต้องแต่ถ้าเราไม่มีเงินเราก็ต้องเอาความสามารถไปแลกเงิน เอาความสามารถเราไปแลกเงินสิวิชาความรู้ที่เรามีติดตัวมาหาเลี้ยงชีพได้อะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้เราเลี้ยงชีพได้เปลี่ยนเป็นเงินได้นั่นแหละคือต้นทุน ต้นทุน ความรู้คือต้นทุน เนี่ยดิฉันใช้เวลา8ปีในการจบปริญญา9นะแต่ทุกวันนี้แม้แต่ดิฉันจะสึกมาแล้วดิฉันก็ยังหากินกับความเป็นปริญญา9คุณเห็นไหมเนี่ยคือต้นทุน ทุกอย่างมันเป็นต้นทุนได้หมดแหละ ถามว่าทำไมทุกวันนี้สื่อเชิญดิฉันไปออกรายการไปพูดเรื่องธรรมะเรื่องพระเรื่องแง่คิดอะไร คนให้ฉายาดิฉันว่าเป็นมิตรปริญญา9ก็เพราะว่าดิฉันมีต้นทุนเป็นปริญญา9ต้นทุนมันเป็นต้นทุนนะวิชาความรู้ก็เป็นต้นทุน มันมีทุกคนอ่ะมีหมดแหละแต่เราต้องต่อยอดมีต้นทุนเสร็จแล้วก็ต่อยอดด้วย ที่สำคัญที่สุดคือการต่อยอดนะเอาต้นทุนมาต่อยอด เอาความสามารถหาเงินได้เงินมาแล้วก็เอาไปต่อยอดต่อเพื่อให้มันงอกงามต่อไป เพื่อให้มันงอกงามต่อไป ให้มันงอกงามให้มันผลิดอกออกผลเป็นอันนู้นอันนี้อันนั้น เป็นอันนู้นอันนี้อันนั้น นั่นแหละ อ่ะก็แล้วแต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่ แต่ตอนนี้ก็กดทุเรียนทอดให้บ้างไป78บ้านแล้วกดเลยค่ะ ขอทุเรียนทอดอีกสัก 4-5 บ้านไปค่ะทุกคนกด ทุเรียนทอดมีทุเรียนกวนมีกดตะกร้าให้หน่อยนะคะฟังแล้วก็กดตะกร้ากันบ้างอุดหนุนกันบ้างไหนๆก็อุตส่าห์โอ้เข้ามาแล้วตั้ง 2,000 กว่าคน ถือว่าเยอะนะถ้าเป็นลูกค้าก็เยอะอยู่ได้ขายของอยู่ ไปกด บทบาทดิฉันตอนนี้คือแม่ค้า ดิฉันไม่สามารถสื่ออะไรได้ไม่สามารถกระซิบได้ไม่มียานวิเศษไม่มีวัตถุมงคลขาย ฉะนั้นสิ่งเดียวที่ดิฉันมีคือทุเรียนค่ะช่วยกดอุดหนุนดิฉันด้วย ทุเรียนได้ไปกินอิ่มท้องนอนสบาย นะคะ พรุ่งนี้อย่ากดอย่าลืมกดพรุ่งนี้นะคะคุณเจ๊เองอย่าลืมกดนะคะยังทันอยู่ นี่ พวงมาลัยวันแม่แต่ตอนนี้ออเดอร์เต็มแล้ว กลิ่นหอมมากหอมกลิ่นทุเรียนกวนมาก พวงมาลัยวันแม่กิ๊บเก๋อยู่ในเนียนมอ รอนะจ๊ะ รอนะจ๊ะ รอนะ 2,000 ท่านไปกดตะกร้าค่ะ 2,000 ท่านกดตะกร้าเลย วันนี้มันหมดแล้วไง ช่วยกดตะกร้าหน่อยนะคะจะขอบพระคุณมากค่ะกวนมีทอดมีค่ะกดตะกร้าได้เลย กดตะกร้าได้เลย กวนมีทอดมีนะคะช่วยกันช่วยกัน ถือว่าติ๋มขอนะคะช่วยกัน รอสั่งพวงมาลัยโอ้โหวันนี้ขายทั้งวันไม่ยอมมา วันนี้ขายทั้งวันนะ วันนี้มาด้วยใจพรุ่งนี้จะมาเติมเหรียญนะคะไม่เล่น TikTok นานแล้วขอบคุณค่ะหนึ่งออเดอร์มาแล้วค่ะตอนนี้1ออเดอร์มาแล้ว1ออเดอร์มาแล้วกดตะกร้าเลย1ออเดอร์มาแล้วค่ะกดตะกร้าเลย แค่นั้น ช่วยกันถือว่าติ๋มขอไป ถือว่าติ๋มขอขอบคุณนะคะคุณแพรรี่ขอบคุณค่ะลองกดตะกร้าดูนะคะมีพาราบอกอยู่78บ้านแล้วค่ะตอนนี้ ไป79บ้านแล้วค่ะ ขออีกสัก21บ้านนะคะวันนี้21บ้านจ้ะ ขอ21บ้านนะคะช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะซื้อแล้วทุเรียนทอดสั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ดีครับพี่แพรรี่สวัสดีค่ะ โอ้ทำไมชื่อแมวเหมือนชื่อแมวดิฉันเลยถุงเงิน ซื้อแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะกดแล้วค่ะทุเรียนทอด2ถุง ไป อุดหนุนกันอุดหนุนกันเฉยๆไปดิฉันก็ต้องขายของดิฉันไม่มีดิฉันน่าจะตั้งตัวเป็นอาจารย์นะ เป็นหมอบ้างดีกว่าเว้ยใช้ชื่อว่าหมอแพรดีกว่า <laughs> เป็นหมอแพรกับเขาบ้าง จะได้แบบ หาเงินได้ง่ายกว่านี้ นะไม่ต้องมานั่งขายทุเรียนทีละถุงทีละถุงอยู่ เรามันทำมาหากินสุจริตแต่เราภูมิใจค่ะทุกคน ภูมิใจทำมาหากินสุจริตภูมิใจนอนก็นอนเต็มตา กินก็กินเต็มคำ นะ จริงมันต่างกันนะทำมาหากินสุจริตเนี่ยมันมีแต่ความหวาดกลัวนะมันกลัวคนจะรู้ มันกลัวคนจะรู้และเรา โกงเขาโกง โกงเขาโกงเขามากินเนี่ยมันก็ไม่สบายใจหรอกมันไม่สบายใจเพราะเราจะรู้แก่ใจว่าสิ่งที่เราของที่เราใช้อยู่บ้านที่เราอาศัยอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมาจากเงินบริจาคของคนอื่นเขา เขาไม่ได้ให้เราแต่เราไปขโมยของเขามา เขาไม่ได้ตั้งใจอยากให้เราถ้าเขารู้ว่าเขาบริจาคแล้วเราเอามาใช้ส่วนตัวมาใช้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่บริจาคให้เรา เราก็รู้แก่ใจ ใช่ปะล่ะ มันไม่มีความสุขหรอกสีหน้าแววตาก็ไม่มีความสุข มันไม่เหมือนเราทำมาหากินสุจริต นะมันภูมิใจ ทำมาหากินสุจริตมันภูมิใจ กดตะกร้าเลยค่ะขอบคุณค่ะ81บ้านแล้วขอบพระคุณค่ะมันภูมิใจกว่ากันเยอะ นะ มันมีเกียรติมันภูมิใจแต่มันจะรวยช้าหน่อยแค่นั้นแหละ มันอาจจะรวยช้าหน่อยเพราะว่ามันต้องอาศัยความเพียร ความเพียรความพยายาม ที่ถืออยู่250กรัมนะคะเป็นทุเรียนทอดนะคะพรีเมียมเกรดพรีเมียม เป็นทุเรียนทอดเกรดพรีเมียมค่ะกดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลยขอบคุณค่ะกดตะกร้าเลย ไป85บ้านแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะอยากเห็นแมวแมวอยู่ข้างนอกปิดไฟแล้วแม่เขาปิดไฟแล้วแม่นอนเร็ว แม่ป่วยค่ะไปให้คีโมมาแม่จะนอนเร็วดิฉันก็ต้องมาไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวสร้างบ้านใหม่ก็จะดีแล้วไม่รบกวนกัน เหมือนว่าตอนนี้เรามีบ้านที่มีคนป่วยเนาะ ซึ่งเวลานอนเวลาตื่นของเรากับคนป่วยมันจะไม่เหมือนกัน ดิฉันก็ต้องปกติดิฉันก็จะไลฟ์หน้าบ้านใช่ไหมไลฟ์หน้าบ้านก็ไม่ได้เปิดไฟแม่ก็ไม่ได้พักผ่อน ดิฉันก็ต้องมาไลฟ์ในห้องนอน ข้างนอกแม่ก็ปิดไฟแล้วแม่เขาต้องนอน คนต่างจังหวัดก็ไม่นอนดึกทุกคน 3 ทุ่มเขาก็นอนแล้ว 3-4 ทุ่มเขานอน บางทีนอนตั้งแต่ 2 ทุ่มครึ่งด้วยซ้ำหลังข่าวพระราชสำนักเขาก็นอนกันละ เนี่ยบ้านมันก็เลยแคบ เพราะว่าเรา มีสมาชิกอยู่หลายคน ตะกร้า2ทันค่ะทันค่ะ88บ้านแล้วขอบคุณนะคะ88บ้านแล้วขอบพระคุณค่ะ ซื้อแล้วค่ะทั้งกวนและทอดหมอแพรรี่ เขาจบอะไรกันมาแล้วก็ต้องชอบเป็นหมอกันเนี่ย สังคมไทยแปลกนะ สังคมไทยแปลกนะชอบใช้คำยกย่องคนที่แบบดิฉันรู้สึกว่า มีวิชาชีพอะไรวะ มีวิชาชีพอะไรวะ <laughs> เป็นหมอกันง่ายจังวะ รักษาอะไรอ่ะจบอะไรมามีใบหรือเปล่ามีใบประกอบวิชาชีพเปล่า เขาเรียกอะไรนะเขาต้องอะไรนะ ขอบคุณนะคะกดตะกร้าได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ91บ้านแล้วค่ะตอนนี้91บ้านแล้วค่ะ ไปเรื่อยๆนะ ก็คุยกันอะไรกัน อย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ เห็นแทนตัว ดิฉันยังไม่กล้าเรียกตัวเองว่าอาจารย์เลยนะ ยกเว้นกับลูกศิษย์ที่ดิฉันเคยสอน ดิฉันถึงจะแทนตัวเองว่าอาจารย์ซึ่งน้อยคนมาก มันกระดากปากนะ กระดากปากดิฉันยังไม่กล้าเรียกตัวเองว่าอาจารย์เลยนะขณะดิฉัน หมายถึงว่าถ้าเทียบกับคุณวุฒิอ่ะดิฉันสามารถใช้แทนตัวเองว่าอาจารย์ได้ถ้าดิฉันจะตั้งตัวเป็นอาจารย์ ใช่ไหม ทางธรรมดิฉันก็จบปริญญา9อ่ะสูงสุดอ่ะ ก็สูงสุดแล้วอ่ะในการศึกษาคณะสงฆ์อ่ะ ดิฉันยังไม่เรียกตัวเองว่าอาจารย์เลย คนอื่นเรียกดิฉันอาจารย์ดิฉันก็ยังไม่ให้เรียกเลย ดิฉันรู้สึกว่ามันดูห่างเหินนะ <laughs> มันดูแบบอะไรไม่รู้ มันตลกตัวเองให้คนอื่นเรียกตัวเองอาจารย์ อยากเป็นแม่ค้ามากกว่าค่ะอยากเป็นแม่ค้า ไม่อยากเป็นอาจารย์อยากเป็นแม่ค้า เพราะว่า อาชีพหลักเราไม่ได้สอนคน อาเรวัตชมพี่แพรรี่ชมว่ายังไงคะ ชมว่ายังไงคะ ชมนานหรือยังหรือว่าเพิ่ง ชมนานแล้วมั่งเรื่องเก่าแล้ว เรื่องเก่าเหรอคะหรือว่าเรื่องใหม่ กดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะกดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะ ท่านคิดยังไงคิดอะไรอะ คิดเรื่องอะไรคะ โหนกระแสพรุ่งนี้เขาจะทำเรื่องอะไรรอดูแล้วกันทุกคน รอติดตามดราม่ากันแล้วกันนะคะ ทุกคนรอติดตามดราม่าแล้วกัน เรารอติดตามดราม่า เรารอติดตาม96บ้านแล้วค่ะ96บ้าน ไม่รู้รอดู เราต้องรอดูค่ะ เราต้องรอดูเราต้องรอดู เราต้องรอดูค่ะ ดิฉันก็จะรอดูเหมือนกัน ถ้าเป็นประเด็นที่ดิฉันติดตามอยู่ดิฉันจะไปรอดูแล้วเดี๋ยวดิฉันเอามาสรุปให้ฟังเอามาเล่าให้ฟัง เอามาเล่าให้ฟังเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ตั้งหน้าจอรอดูเลยโหนกระแสถ้าเป็นประเด็นที่เขายังเป็นดราม่ากันนะแต่ถ้าเป็นประเด็นอื่นก็แล้วไป แต่ถ้าเป็นประเด็นที่พูดเรื่องอะไรกันบริจาคอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะตามดู สังคมให้ความสนใจเยอะนะคะเนาะ มันเลี่ยงไม่ได้หรอกดราม่ามันเกิดขึ้นมาแล้วคนสนใจเยอะ ชี้แจงไป ใครถูกกล่าวหาก็ใช้สิทธิ์ในการชี้แจง ชี้แจงแล้วเคลียร์สะอาดหมดจด ก็ยิ่งเป็นผลดีนะคะทองแท้ต้องทนต่อการพิสูจน์ ถ้าเราจะเป็นทองแท้ เราก็ต้องยอมให้คนกล่าวหาเรายิ่งกล่าวหาในทางที่ไม่จริงอ่ะดิฉันยิ่งชอบนะ ดิฉันชอบเวลาคนมาว่าให้เราในเรื่องที่ไม่จริงดิฉันชอบเพราะว่าเมื่อกูได้ชี้แจงแล้ว อ่ะเสร็จกูแล้วทีเนี้ย <laughs> เข้าทางกูแล้วมึงอยู่ในเกมกูแล้วถ้ามึงใส่ร้ายกูเรื่องที่ไม่เป็นจริงเรื่องที่ไม่มีมูล เสร็จแล้วนอกจากตัวมึงจะดูแย่ลงไปแล้วก็ เข้าทางกูแล้วถ้าเป็นแบบดิฉันก็ดีแล้วได้โอกาสขายของแล้ว <laughs> ถ้าเป็นดิฉันโอกาสขายของมาแล้ว โอกาสขายของมาแล้ว นะขอบคุณที่มาช่วยฟอกกูให้กูสะอาดยิ่งขึ้น ขอบคุณที่ช่วยมาฟอกกูให้กูสะอาดยิ่งขึ้น <laughs> จริงๆยกเว้นว่าเขาว่าเราในสิ่งที่เราผิดจริงอันนี้เราต้องสำนึก เราต้องสำนึกถ้าสมมุติว่าเขาตำหนิเราว่าให้เราในสิ่งที่เราทำผิดจริงในสิ่งที่เราไม่ถูกต้องจริงอันนี้เราต้องสำนึก เราต้องสำนึกเราต้องยอมรับยกเว้นว่าสิ่งที่เขาว่าร้ายให้เราเป็นสิ่งที่ไม่จริงไม่ต้องไปกลัวเลยค่ะ ไม่ต้องไปกลัวเลยมีแต่ดีกับดี มีแต่ดี กับดี นะ ทุกวันนี้ทุกคนมีสื่อค่ะไม่มีใครรังแกใครได้นะคะ ดิฉันรู้สึกว่าทุกวันนี้มันเป็นโลกที่เราทุกคนมีสื่ออยู่ในมือมีช่องทาง ทุกคนมีปากมีเสียงทุกคนมีปากมีเสียง และสังคมก็พร้อมที่จะให้พื้นที่กับคนทุกคนได้ชี้แจงได้เสนอแง่มุมอีกมุมหนึ่ง อยู่แล้วขอเพียงแต่ว่าให้มันเป็นเรื่องจริง หลายๆเคสรถทัวร์ก็คว่ำหลายบ่อยนะไม่ใช่ไม่บ่อย <laughs> รถทัวร์คว่ำบ่อยนะหลังๆรถทัวร์คว่ำบ่อยนะ หลายเคสรถทัวร์คว่ำบ่อยนะ จริง <laughs> ว่ารถทัวร์คว่ำบ่อยฉะนั้นจะขึ้นรถทัวร์ใครก็ ดูให้ดีก่อนนะดูลาดดูลาวก่อนนะ เห็นเขาด่ากันเห็นเขาระบุชื่อคนนั้นชนนี้รีบไปว่าร้ายให้เขาด่าให้เขาก็ไม่ได้นะ อย่า ไประบุชื่อคนถ้าเรายังไม่มีข้อมูลที่มันชัดอย่าเพิ่งไประบุชื่อเขา ไม่อย่าเรียกว่าความจริงเลยค่ะที่ทราบมาบ้างมันไม่สามารถเรียกว่าความจริงได้มันเป็นแต่ข้อสงสัย ไม่ใช่ความจริงถ้าความจริงคือ ต้องเห็นหลักฐานเลยอ่ะถ้าดิฉันเห็นหลักฐานเห็นหลักฐานชัดเจนเห็นข้อมูลเรื่องการโกงเงินชัดเจนข้อมูลของการเอาเงินบริจาคไปซื้อบ้านซื้อกระเป๋าซื้ออะไรแบบที่เขาพูดอ่ะอันนี้ดิฉันจะโอเคเชื่ออ๋อมันมีข้ออันนี้มันยังไม่เห็นอ่ะหรือใครเห็นก็ส่งมาให้หน่อย หรือคุณเห็นคุณก็ส่งมาให้ดิฉันดูได้นะคะ <laughs> ดิฉันสายเผือกอยู่แล้ว ถ้าคุณเห็นคุณก็ส่งมาให้ดิฉันดูได้นะ แต่ดิฉันยังไม่เห็นไง <laughs> คุณเห็นไหมล่ะ คุณเห็นปะล่ะคุณเห็นคุณก็ส่งมาสิ ดิฉันไม่เห็นไง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะกดตะกร้าให้หน่อยนะคะ 1,900 คนเปิดทุเรียนออเดอร์หมดจริงๆค่ะคือแอดมินแบบสั่งเลยคือแอดมินน่ะใหญ่กว่าดิฉันนะดิฉันมีหน้าที่ขายแต่คนที่จะสต็อกออเดอร์ได้คือแอดมินเพราะว่าหลังบ้านเขาเป็นคนแพ็ค เขาจะรู้จำนวนออเดอร์ว่ารับได้แค่นี้มันทำยากค่ะทุกคนมันทำยากและวันนี้เปิดรับไปในตตเปิดรับได้แค่100บ้านเพราะว่ามันต้องเฉลี่ยส่งให้ช่องทางอื่นด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ทันโดยเฉพาะในตตเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าสั่งวันนี้พรุ่งนี้ต้องส่งทั้งหมด เขาให้เวลาได้แค่24ชั่วโมงในการจัดส่งห้ามเกินนี้ไม่งั้นคะแนนร้านค้าจะตกและเดี๋ยวจะโดนปิดตะกร้านะคะฉะนั้นสั่งใน TikTok สั่งไวแต่เดี๋ยวรบกวนขอเป็นวันพรุ่งนี้ รบกวนขอเป็นวันพรุ่งนี้นะคะจะเปิดตะกร้าให้เดี๋ยวตอนเที่ยงจะมานั่งไลฟ์ขายและอย่าลืมมาอุดหนุนแล้วกัน น่ารักนะ น่ารักเนาะ แล้วมีคำว่ารักแม่อยู่ข้างล่างด้วยนะ เลิศปะ